ทำไมครูอะค่ะถึงโอ้โหมาถึงเบอร์นี้ได้ทุกคน ครูมีสูตรเคล็ดลับค่ะอย่างที่ครูบอกวันนี้ไม่ว่าครูจะไปทำงานอะไรก็ตามไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นใครทำงานอะไรก็ตาม คุณคะไม่มีชีวิตใครราบรื่นไม่มีชีวิตใครสะดวกสบายไม่มีใครมาหยิบยื่นความสำเร็จให้เราค่ะทุกคนไม่มีคุณเชื่อครูไหมล่ะไม่มี ความสำเร็จเราต้องตามหาความสำเร็จเราต้องเดินทางค่ะ ห้าปีกับการอยู่บนโลกออนไลน์ของครูครูเดินทางทุกวันค่ะ ไม่ใช่เดินทางด้วยรถ แต่เดินทางด้วยใจและความคิดเดินทุกวัน วันนี้คุณถามตัวเองสิ คุณอยากสำเร็จ คุณพัฒนาตัวเองด้านไหนได้บ้าง นะคะ ครูเดินทางทุกวันค่ะทุกคน มีแน่นอนค่ะอุปสรรคมีแน่นอนค่ะ เอ่อ ปัญหามีแน่นอนค่ะ เหนื่อยเพลียไม่ไหว มีแน่นอนค่ะไม่ได้ดั่งใจไม่มีคนสนับสนุนมีแน่นอนค่ะคนต่อต้าน มีหมดค่ะ ในระยะเวลาการเดินทางห้าปีอย่างจริงจังของครูสิ่งที่ครูจะมาบอกคุณนะคะเคล็ดลับที่รับประกันค่ะคุณรวยแน่นอน คือ ลุยต่อตลอดค่ะ ลุยอย่างเดียวค่ะทุกคน ลุยอย่างเดียวถามว่า ลุยคุณคะ ไม่ลุยก็จอด ทุกวันนี้ทุกคน ลุยอย่างเดียวเลย เป้าหมายทุกคนนะคะมีเหมือนมีหมดแหละนะคะเป้าเล็กเป้าใหญ่เป้าน้อยอุ้ยไม่กล้าตั้งเป้าหมายใหญ่อุ้ยตั้งเป้าน้อยๆครูก็เป็นเหมือนคุณแหละในวันที่ครูเป็นหนี้ครูไม่กล้าตั้งเป้าหมายใหญ่ในวันที่ครูเป็นหนี้ครูตั้งเป้าหมายสิบล้าน พอครูเริ่มไปเรียนเริ่มมีความมั่นใจเริ่มเรียนรู้ครูตั้งเป้าหมายร้อยล้าน ทุกวันนี้ครูตั้งเป้าหมายอย่างที่บอก สองพัน ล้านนะคะเป้าใครเป้ามันทุกคนทำไมต้องมีเป้าโอ้ยเพราะว่าทุกการเดินทางทุกคนค่ะ มีเป้าเพื่อการเดินทาง เราต้องมีเป้าหมายเพื่อการเดินทางค่ะทุกคน พอเรามีเป้าเราซอยเป้าแต่อันนี้ก็ยังไม่ใช่อีกนะคะยังไม่ใช่สูตรที่ครูจะแจกคุณแค่ครูอยากให้คุณรู้การเดินทางของทุกคนมีอุปสรรคเสมอมีสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจมีทุกอย่างอะค่ะทุกคนครูมีเหมือนพวกคุณเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูมาไกลได้ขนาดนี้ ทุกคนคะ มองทุกอย่างค่ะ มองทุกอย่างว่าเราผ่านได้มองทุกอย่างว่าเราจะไปสำเร็จมองทุกอย่างว่ามีคนทำได้เราทำได้ค่ะ จอดเท่ากับจบใช่เลยค่ะพี่บีใช่เลยจอดเท่ากับจบแต่ถ้าวันนี้นะคะคุณจะจอดเพราะคุณมีมากพอคุณจะจอดเพราะว่าเอ้ยฉันมีแล้วร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอะไรของคุณได้เลยนะคะไม่เป็นไรแต่ถ้าวันนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรในชีวิตเลยพ่อแม่ยังไม่สบายเลยลูกก็ยังเรียนไม่จบเลยบ้านยังผ่อนไม่หมดรถยังผ่อนอยู่ยังค่ะยังจอดไม่ได้นะคะทุกคนลุยไปค่ะเพราะ ในเส้นทางนั้นนะคะมันเป็นเส้นทางแห่งความสำเร็จแต่มันต้องลุยเหมือนที่ครูบอกคุณนะคะ เราถึงจะไปสู่ชัยชนะค่ะทุกคน ครูอะทุกจุดทุกวันของครูค่ะเดินไม่หยุดเหมือนการสวดมนต์เหมือนกันค่ะอย่างที่ครูบอกแปดปีนะคะ น่าจะเกินแล้วล่ะนะคะครูก็จำปีไม่ค่อยได้อะเนาะเออพูดไปพูดมาก็มากเยอะๆค่ะครูยังไม่มีวันไหนที่ครูไม่สวดมนต์ทุกคนไม่มีเลย นั่นคืออะไรคะเส้นทางค่ะทุกคน เส้นทางเราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าเราอะค่ะมันอาจจริงๆมันอาจจะมีหลุมใหญ่ก็ได้นะแต่พอเราคิดดีพูดดีทำดีถือศีลหรือว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ตามหลุมใหญ่นั้นมันจะถูกกลบทุกคนมันทำให้เราอะค่ะผ่านจุดนั้นได้อย่างสบายๆนะคะเพราะฉะนั้นครูก็อยากแค่จะมาบอกทุกคนนะคะว่าลุยทุกคนลุยนะคะลุยลุยในวันนี้คือ ทำไปค่ะ คุณรู้ไหมว่าทำไมครูขายดี คุณรู้ไหมว่าทำไมครูมาถึงจุดนี้หลายคนตอบเหมือนกันเพราะครูมีตัวแทนทั่วโลกเพราะครูมีตัวแทนเป็นพันเป็นหมื่นคนก็จริงค่ะแต่กว่าจะมีวันนี้คืออะไรทุกคนอยากรู้ไหม ไม่หยุดทำทำไม่หยุด ไม่หยุดทำและทำไม่หยุดคืออะไร ครูจะเล่าอะไรให้คุณฟัง มันไม่มีใครประสบความสำเร็จแบบ นะโอ้ยทำปุ๊บประสบความสำเร็จเลย โอ้โห พลังงานลบเยอะมากทุกคนคลื่นแห่งการไหลลงต่ำเยอะมาก พระนะคะอันนี้พระเทศนะคะท่านบอกว่ามนุษย์อะค่ะทำไมถึงไปสู่ สิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้ยากทุกคนเพราะว่าสิ่งที่จะดึงให้เราไหลลงต่ำมันเยอะกว่าสิ่งที่เราที่มันจะดึงเราขึ้นสู่ที่สูง มนุษย์เราไหลลงต่ำไวมากทุกคนง่ายด้วยสมัยชีวิตครูค่ะ มาได้สวยมาได้ไกลมาได้ไวแล้วก็มาได้ดี เพราะครูค่ะอนุญาตแค่สิ่งที่จะดึงครูสู่ที่สูงเท่านั้นครูจะไม่อนุญาตให้ใครหรือสิ่งใดหรืออะไรก็ตามดึงครูลงที่ต่ำ ถ้าเราอยากมีเคล็ดลับการขายดีการขายปังการทำอะไรก็ตามทุกคนค่ะเราต้องดึงตัวเราเองสู่ที่สูงเสมอนะคะหาอะไรก็ได้มาช่วยดึงถ้ามันไม่มีเราดึงตัวเราเอง ดึงเราสู่ที่สูงทุกคน